สอง
อ้าวสวัสดีคุณผู้หญิง
สวัสดี ทหารมีอะไรเหรอ
ไหนคุณผู้หญิงทำอะไรแถวนี้นี่
อ๋อฉันมาดูรถน่ะ
ฮะดูรถอ๋อแถวนี้เอ๊ะแถวนี้ก็ขายรถกันเหรอ
ใช่
อ๋อ เอ๊ะไหนไปไงมาไงเนี่ยคุณผู้หญิงฮะ
ก็ จะซื้อรถไว้ทำมาหากินน่ะ
อืมทำมาหากินแล้วทำมาหากินอะไรเนี่ย
อ๋อ
ทำมาหากินอะไรเนี่ยเรา
ฉันเปิดร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ตรงเนี้ย
อืม อยู่แถวไหนนะชี้ให้ผมดูอีกทีสิ
แถวๆเนี้ย
อ่าแถวๆเนี้ยเหรอ
ใช่
อืม เอ๊ะ หน้าเราคุ้นๆหรือเปล่าเนี่ย
เคยเจอกันเหรอ
ฮะ เอ๊ะ ไม่ชัวร์เว้ย ไม่ชัวร์เหมือนกันน่ะ ร้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมว่าแต่ร้านขายอะไรนะฮะ
ขายอาหารนะ
ขายอาหาร อืม เอาดีแล้วเอาช่วงนี้เจอพวกไอ้กลุ่มเจอพวกไอ้กลุ่มไม่ใช่กลุ่มใครถืออาวุธติดอาวุธกลุ่มกบฏอะไรงี้ไหม
ไม่มีนะ ส่วนมากเจอแต่หมา
โอ้หมามันจะกัดนะเออเข้าใจได้เว้ย
ใช่ เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเจออยู่ตรงนู้นน่ะ
เข้าใจได้ เออเมื่อกี้ก็เจอเหมือนกันนะ
เพิ่งไป
หมาที่โฮมเคาน์ตี้มันก็กัดเละนะคือเธอจะไปที่นั่นก็ระวังเป็นพิเศษด้วยนะ หมาที่โฮมเคาน์ตี้กัดดูไว้ก่อนเลยดี
ที่นี่ก็ดุ ที่นี่ก็ดุนะ
อืม เอ๊ะจะไปไหนต่อหรือเปล่าเนี่ย
ก็ยังดูรถอยู่ว่าจะเอาแบบไหนดีแต่ก็ยังเลือกไม่ถูกนะ
อืม เหลือรถไม่ทวนก็ตามสบายแล้วกันนะว่าแต่คุณชื่ออะไรนะ
เอ่โดโรธีไว้นะ
อ่ะ
แล้วคุณล่ะ
โดโรธี อ่า ไม่มีอะไรหรอก ทาจิบะนะ ชื่อของผมคือทาจิบะนะ ผมก็เป็นสาวทหารแหละ ก็คล้ายๆนึกสภาพคล้ายๆตำรวจ นะ
อืม
ถ้ามีอะไรก็ ถ้าเจอสารวัตรทหารคนอื่นก็ลองไปทักทายแล้วก็ได้เผื่อมีเรื่องอะไรก็ให้แจ้งเขานะ
อือฮึ
ช่วงนี้กลุ่มกบฏอย่างที่ว่า เราไม่รู้หรอกว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะกลับมาหัวรุนแรงอีกเมื่อไหร่ ทำตามกฎหมายตามมาแนวทางท่านผู้นำแล้วคุณจะอยู่โอเคเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
โอเค ถ้างั้นผมไม่รบกวนแล้วเดี๋ยว ผมก็อาจจะตรวจแถวนี้สักพักแหละนะ
โอเคค่ะ
แวะเวียนกันไม่ได้ อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวบอสผมด่าเละ
อือฮึโชค
ขอให้โชคดีแล้วกันนะโดโรธี
โชคดีค่ะ